ไม่นกเลย
ไม่ไม่ได้น็อก
ไม่นอนไม่นอนกลางคืนอะ ตื่นเช้าวันนี้
ตรงนี้มืดไหม
ไม่ไม่มาก
มืดปะคะ
ไม่ต้องไปกลางแดดมาก ก็มืดอยู่ดีอ่ะ
ร้อนตากแดด เข้ามา
เข้ามาข้างใน
ตรงนี้โอเคนะ หันหลังไหมดูดีกว่าฮะหันหลัง ไม่มีใครพูดด้วยเลยเมื่อกี้ เออเออตรงนี้โอเค นี่เมื่อวานไปปะ
นั่นติดติด
ไปสายไปไม่ทัน ทุกคนแป๊บนึงดิ มีใครเคยได้รูปดีๆจากเราไหมปะ
ได้
ได้ได้
เนี่ย
จ๋าจ๋า อย่าลืมอย่าลืม
ถือไว้ก่อน
เล่นอยู่
ลืมอ่ะ
วิ่งกันเหงื่อออกเอ่อ การที่ใส่ตังค์ไว้ในเคสโทรศัพท์แล้วใช้เคสใส เคสน่ารักอีกแล้ว แป๊บนึงนะทุกคนลมหลุดรถสวย
เอิ่ม
ตรงยัง นี่ไง
นิ่งไป
นิ่งเกิน
อะไร
พี่หน่อยนั่งเลย
ก็เกลียดท่าพี่หน่อยนะ
นั่งเลยปะล่ะ
นั่นหนึ่งยิ้มยิ้มหนึ่งที
เออยิ้มให้กล้องหน่อย
ยิ้มให้กล้องหน่อย
มืดเหรอ
มืดดิ ถอยให้อ่ะ
โอ้ไม่เป็นไร
ไม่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 
เดินมาเดินมาเดินมา
ร้อน ช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเพิ่มแสงเอา
รถอะไรอ่ะ ใช่เหรอ
แฟนพี่หมีอยากเป็นแฟนแฟนพี่หมี
แฟน ของไทยยังค่ะ ยัง
น่าจะยัง
โอ้โห เยอะอะ
โอ้โห โอ้โห
เอ้ยไอ้นี่ก็ตายค้างแล้วกันโซมแล้วกัน
ดีนะเอาใต้อย่างอื่น
อะไรของมันวะ
จ้า จะไปขี้ไปจ้ะ
จากไม่คุยกับขี้เลย
นันไปดูรถมายัง
ฮะ
ดูรถมา
ยังไม่ไปไม่ไป
ไปที่รถขาวมากเลยนะ
พี่ลิด้วยเดี๋ยวเอาบัตรคืนให้ ไปนอน
สับน้ำตาด้วย
เอาน้ำตา ไม่มีอะไรแน่นอนปกติอารมณ์ดีร่าเริง
ดีมาก
มึงเป็นคนบอกกูเอง
ร่าเริง ช่วงนี้ร่าเริงไง
อืม
อารมณ์ดีสองคนเลยถามเนี่ย ตาไหลมาก
ดีสุดๆไม่เป็นไร
เฮ้ย มุมนู้นฮะ มุมนู้นฮะฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยนั่นต้องมุมนี้ว่ะ
มีคำถามไหมฮะ มีคำถามไหมฮะวันนี้เตรียมคำถามมาไหมฮะ
แสงมันได้กว่า
ไม่ตื่น
เขารอผู้ชายเขาไม่ได้มาหา
ตื่นเช้าแล้วนะเขาท้องเลย ไว้ไหมสักคำถาม
กูร้องไห้ทำไม
โอ้ย
อย่างว่าเรื่องท้อง อะไรนะท้องหรือว่า
แรงไป
พูดอะไรเลยเมื่อกี้ โอเคค่ะ
มึงน่ากลัว
พูดเลยบอกว่าคิดคำถามกันอยู่นี่เลยขับไง
พี่นัน รูปมา คนนั้น รูปหนึ่ง
อะ อะไรนะ
เปล่ายิ้มรูปหนึ่ง
เออดีดีชอบไม่ต้องใส่หมวกนะชอบชอบ
เล่นหมวก
ใครวะ ใครถ่ายอยู่อ่ะ
ไอ้ว่าไอ้
ไอไอไอ
ไอ้มาเช้า
ฟ้านะ
ไอ้ ไอ้ รูปหนึ่ง
จริงๆไม่ได้พูดอะไรเลยเมื่อกี้
พอแล้ว ไม่กินบ้านเดี๋ยวกูถาม
เมื่อกี้ว่าเฮ้ย ทำไมอ้วนงี้ใส่เสื้อให้ดูอ้วน
กอดยัง
ไม่ต้อง
ดูคนดี
<laughs>
ดูบ้านเดียวดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มึงดูบทดิ
พี่ผู้พี่ผู้
กอดแต่ให้ดูก่อนไง
ยอบยอบยอบ
กอด
วันนี้เรามีวันนี้เรามีพวกใครกลับบ้านใครกลับบ้านมานะ
นะ นั่น
ฮะ
พี่รีบกลับแม่โทรตาม
โทรตามเหรอ
ไปกลับบ้านหมาเลยเหรอลูก
โทรตามไปไหนอ่ะ
หนูเกลียดกับแม่พี่ไหม
บ้านก็ไม่ให้อยู่แล้วนะ ไม่เอาอ่ะไม่ร้องไห้บ้า
สามทุ่มไหม สามทุ่ม
อยู่พี่ขยับอย่างเงี้ยใกล้
เริ่มเยอะเออ
เดี๋ยวก่อน
ทำจนชินอ่ะ
แล้วยังไงอ่ะแล้วยังไงหมายความว่าคือพี่ต้องไปก่อน แล้วพี่ต้องมารอเราประมาณกี่โมงดีวะ
หันหลังอยากถ่ายรูปข้างหลังมากกว่า
เราคุยดิ
ผมคุยอะไร
ขอเชิญคนนี้ออกไปเลยนะคะฝาก
ว่าจะมาหาตอนกี่โมงกลับกลับกลับมาได้ตอนกี่โมง
น้องมันก็ไม่รู้
มีคอนเซ็ปต์ไหม
ก็ทวิตบอกเราหน่อยไง
ก็เดี๋ยวหงเดี๋ยวหงทวิตแหละ
พี่จะใส่ไปวันนั้นไง
นี่ไปกินข้าว
บอกว่า
ผมบอกเดี๋ยวเดี๋ยวหงทวิตไง
ไม่ใช่ทวิตเมื่อเช้าเสบียง
เออ ไม่ผมบอกเดี๋ยวหงทวิตเลย
วันนี้มาพร้อมกับวันอังคารเยอะ
เหรอ
เออ คิดนั่นเองนะ
จากนางประธานอีกแล้วจากนาง
ให้หนูนำเหรอ หนูนำแล้วมีคนตามมาล่ะ แน่ใจนะ
มีอุบัติเหตุสายตา
ทำไมเราไม่เคยถ่ายรูป
เห็นไหมเห็นได้ไหม ไม่เห็น
มันมืดแล้วนะต้องมีฝั่ง
ที่สลัด
โทษนะคะ
นี้
นับทัพทุกคนมารวมกัน
ทำไม
แล้ว เปลี่ยนในรุ่นแต่
<laughs>
มีแฟน
ไปขอถ่ายคู่เลยไหมนั่น
มีแฟนต้องเอาแฟนมาหาพี่นันมาเนี่ย เอาเลยพี่เอาเลย หนูเลยเหรอ
แฟนพี่หมีจริงๆจริงเหรอ
เฮ้ย
ใช่
จริง
เอาจริงเหรอ
ใช่จริงๆ อีอาจับอีอาจับ
เมื่อกี้บอกว่า
พี่ผู้
เอออ้วนมากเออ
กาแฟละลายแล้ว จริงเหรอ
ประมาณหนึ่ง ดูแล้วกันพี่เต๋าจะฆ่าใคร
โหยังหล่อ
พี่เต๋าก็อยู่
เสื้อโคตรน่ารักอ่ะ
ใส่เสื้อตัวนี้แล้วน่ารักขนาดนี้ได้เหรอคนเราอ่ะ
มันต้องอยู่ที่คนเหรอพี่
ใช่ใช่เพราะน้องพี่ใส่เป็นโหลเลยไม่เห็นว่าน่ารักเลย
มีสีเล็บ
ไม่แซะตัวเองนะแซะน้องด้วยนะ
ไปละทุกคน
ไป
ทำไมทุกคนดูสีม่วงขึ้น ทำไมเป็นคนแบบ
ทุกคนดูสีม่วง
เอ้ยจ๋าของอะไร
จ๋า
ของเล่นไหม
อาหาร
ทุกคนหันไปมองค่ะ
หึ
ปั๊บ อืม
รูปร่างสมส่วน
แรงอันนั้น
ใช่อ่ะ เฮ้ยถ้าเรามีแฟนเราอยากได้หุ่นเท่านี้
อันนี้ก็สองร้อยจะไปเข้า
สาธุ
เอ้ยโกโก้ของน้อง
งานนี้ฝากให้น้อง
ไปนะเกมเกมเกม
เอาเกม
นู่นนู่นนู่น
เกมเกม
ขนมอ่ะ
ขนมขนมมาเกมเกมนะ
แพ้แพ้โดนอะไรอ่ะนะ
หึ
ไม่ได้ซื้อน้ำเต้าหูปลามาให้เลยอะ
ถ้าแพ้โดนอะไรข้างบนเล่นอะไรกัน
เออว่ะ
ไม่เอานะ
ถ้าแพ้ถ้าแพ้โดนอะไร
ถ้าแพ้ทำอะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ
ว่า
หานั่น
ปกติเล่นถ้าแพ้ทำอะไรอะ
เงียบ
ปกติถ้าเล่นถ้าถ้าแพ้เปิดก้น
แพ้ทำอะไร อืม
เฮ้ย
อ๋อที่ถ่ายลงไง
จริงปะ
เปิด
นั่นเปิด
อ๋อให้พี่เต๋าแพ้เปิดก้นพี่เต๋า
เต่าไง
ไปเล่นกับเขาไหม
เปิดรอเลยปะ
เล่นด้วยสิ
เราไม่เปิดความจริง
ไม่เล่นก็ได้
ก้นเต่านะเว้ย
<laughs>
ไปเล่นไปดูเฉย
แสบตาป่ะ
เปิดก้นจริงเหรอเอ้ย
โดนติดเราปะวะ
จริง